สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระสมเด็จอยู่ในช่วงของยุคปลายนะครับ ช่วงปลายของยุคปลายเป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับเพื่อนๆเป็นลักษณะเนื้อหา องค์ เรียกว่าองค์ คานหมากนะครับหรือองค์หน้าบากนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นองค์ชานหมากนะครับเพื่อนๆซึ่งจะแตกต่างกันนะครับ องค์นี้ลักษณะสีผิวเหมือนองค์น้ำหมากนะครับ เราเห็นลักษณะเนื้อที่เกินขึ้นมานะครับ จาก ใต้ฐาน ระฆัง ใต้ฐานซุ้มระฆังตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่คล้ายกับองค์ ครูเอื้อนะครับ ถ้าเรามองลักษณะอย่างเงี้ย ฐานของ สมเด็จ เราจะเห็นลักษณะการเอียง สะบัดปลายขึ้นมาทางด้านซ้ายมือเราฝาองค์พระถูกต้องไหมครับเนี่ย นี่คือเป็นศิลปะ การกดพิมพ์ ที่แตกต่างแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าเราจินตนาการถึงองค์ครูเอื้อนะครับ องค์ครูเอื้อนี้สีท่านจะออกแบบงาช้างนะครับเหมือนกันครับองค์นี้ก็จะออกแบบงาช้าง เป็นลักษณะสีองค์นี้เป็นสีช็อกโกแลตเลยนะครับ สีกาบหมากสีช็อกโกแลต สีมะกอกสุกสีมันปู สีงาช้างสีแตกลายชังโครกสีแตกลายไข่นกประหลอดเห็นไหมครับ ครูบาอาจารย์ท่านแยกแยะให้เราเห็น อย่างองค์เนี้ย พ่อใหญ่มหาชอบคลาสสิกมากนะครับ ดูฐานสิงห์สิครับเพื่อนๆเนี่ยนี่แหละโบราณเขาเรียกว่าคมฝานเห็นไหมครับเนี่ย มหัศจรรย์นะครับเป็นคมฝานเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติที่เกิดขึ้น170 ปี ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่คือ เป็นเม็ดเลยนะครับ เป็น เม็ดเป็นกาบเปลือกหอยที่ตำบดไม่ละเอียดนะครับ ส่องกลางแดดเนี่ยระยิบระยับเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้ แล้วเราก็จะเห็นขาเนี่ย ขาท่านเนี่ยวัดส่วนแขนตรงมาดิ่งเนี่ย พอดีกันเลยนะครับ แล้วเราดูฐานนี่ไหมครับ ฐานแรกเนี่ยคมชัด แล้วเราเห็นลักษณะ เส้น ผ้านิสีธนะหรือนิสีธนังเส้นผ้านั่งผ้าปูนั่งเลือนลางเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือคลาสสิกนะครับดูเข่าดูการเอียง ปลายนี่สวัสดขึ้นมาทางด้านซ้ายเราด้านขวาเราเนี่ยเข่าท่านเนี่ยต่ำลงเล็กน้อยเห็นไหมครับ นี่คือความงามที่เป็นศิลปะแบบเป็นธรรมชาตินะครับแล้วเราดูเห็นไหมครับนี่ ฐานหมอนรองสิงเนี่ย ดูมนใหญ่เห็นไหมครับ แล้วฐานท่านเนี่ย ดูใหญ่ตัดกับองค์พระนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ดูแขนสิครับนี่ แขนเนี่ยก็ตีโค้งเหมือนองค์ในตำนานเลยนะครับเพื่อนๆดู ด้านขวาเราซ้ายของพระนั้นก็ทิ้งดิ่งลงมาวางไว้ที่หน้าตัก เส้นชายจีวรนี่เห็นรำไรนะครับตรงนี้ ส่วนเนื้อด้านในซอกแขนเนี่ยม้วน ยุบย่นหดเข้าไปด้านในเลยเห็นไหมครับเนี่ย ลำคอเนี่ยเราก็จะเห็นชัด เลือนลางส่วนพระพักเนี่ยเป็นลักษณะ เมล็ดพริกไทยนะครับแต่โดนเอียงไปเล็กน้อยนะครับแตกหักชำรุดเราจะเห็นองค์นี้ มีหูนะครับเพื่อนๆมีหูหนึ่งข้างมองเห็นลำไรนะครับเนี่ย ส่วนเกศเนี่ยเนื่องจากว่า โดนธรรมชาติ สึกหรอหลุดหักไป ตามธรรมชาติ170 ปีนะครับเราก็จะเห็นเนี่ยเห็นไหมครับนี่ เนื้อมวลสาร ลักษณะซุ้มระฆังโยหดยุบแยกเห็นไหมครับเนี่ยคือเราจะเห็น มวลสารของซุ้มระฆังเนี่ย ด้านในนี่คือม้วนนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูลักษณะเนื้อด้านในม้วนนะครับ ม้วนเข้า แล้วเป็นเกล็ดนะครับนี่เป็นเกล็ดเปลือกหอยเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยไม่เรียบตึงนะก็คลาสสิกมากนะครับเนี่ย โบราณท่านเรียกว่าองค์ เรียกว่า องค์น้ำหมากนะครับ องค์น้ำหมาก องค์ชานหมากก็อีกอย่างหนึ่งนะครับองค์น้ำหมากก็อีกแบบหนึ่ง นะครับ องค์น้ำหมากที่เราเรียกกัน ตามองค์ครูองค์ดาราว่างั้นเถอะครับเพราะว่ามีพิมพ์หนึ่งของช่างหลวงวิจารณ์เจรนัยเขาจัดไว้ใน เป็นองค์ดารา ตอนนี้องค์นี้ไปอยู่ที่สิงคโปร์แล้วนะครับไปในราคา25 ล้านบาทเมื่อ 20 ปีก่อนนะครับถือว่าเยอะนะครับ พ่อใหญ่มหาได้ยินข่าวนี้ตั้งแต่สมัยเรียนที่อินเดียอยู่นะครับว่าองค์น้ำหมากเนี่ยไปอยู่ที่สิงคโปร์แล้วในราคา25 ล้านบาทในสมัยนั้นนะครับ ถึงกับ ลงปก มติชนรายสัปดาห์นะครับพ่อใหญ่มหาจำได้คาตานะครับเพื่อนๆองค์นั้นนะ แต่ว่าหนังสือมติชนฉบับสัปดาห์นั้นน่ะ อยู่ที่อินเดียแล้วนะครับ องค์ ลงหน้าปกเลยนะครับ ลงหน้าปกเลยหน้าปกมติชนรายสัปดาห์เลยว่า สมเด็จวัดระฆังองค์ละ25 ล้านบาทนะครับในสมัยนั้นถ้าลงอย่างนั้นไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าองค์น้ำหมากนะครับพ่อใหญ่มหาก็ ไม่ทราบแน่ชัดว่าที่มาที่ไปยังไงถึงกับเรียกว่าเป็นองค์น้ำหมากนะครับ อาจจะเข้าใจว่าองค์นั้นน่ะสีลักษณะเหมือนน้ำหมากนะครับออกแดงนะครับแดงเหมือนน้ำหมากนะครับแดงอมเหลืองนะครับเพื่อนๆไม่ใช่แดง แบบ ธรรมชาตินะครับแต่เป็นแดง อมเหลืองนะครับเหมือนน้ำหมากจริงๆเหมือนลักษณะองค์นี้นะครับ จึงเรียกว่าองค์น้ำหมากนะครับ ลักษณะอย่างนี้ถ้าเป็นองค์ชานหมากเนี่ย ส่องแล้วมันจะเป็นเหมือนกับมีใยเหมือนกับเป็นใย หมากใยไม้เศษไม้ติดเป็นแผ่นเล็กแผ่นใหญ่หนึกนุ่มนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ดูนะครับองค์น้ำหมากกับองค์ชานหมากมันแตกต่างกันนะครับ แต่องค์ชานหมากก็อย่างว่านะครับจะมีใยเหมือนใยไม้เศษไม้ดูแล้วหนึกนุ่มเป็นใยทุกองค์พระเลยนะครับ ลักษณะนั้นเรียกว่าองค์ชานหมากนะครับ แต่องค์น้ำหมากเนี่ยเป็นปูนเปลือกหอยเลยนะครับ ผสมพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัทมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหเลยนะครับเนี่ย แล้วก็จะเป็นลักษณะเป็นเกล็ดนะครับเกล็ดปูนเปลือกหอยที่เกิดขึ้นลักษณะอย่างนี้ มีให้เห็นนะครับแล้วก็จะเห็น เป็นลักษณะสีเหมือนสีช็อกโกแลตนะครับนี่ลักษณะอย่างนี้ ดูแล้วคลาสสิกนะครับ พ่อใหญ่มหาชอบมากนะครับเพื่อนๆองค์นี้ที่มีเนื้อเกินเนื้อเอียงลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆมันองค์ครูเอื้อเลยนะครับเนื้อนิดหน่อยนะครับด้านนี้แต่ว่า เนื้อจะเกินเยอะขึ้นเฉียงขึ้นลักษณะอย่างนี้นะครับ ดูแล้วงามเป็นธรรมชาตินะครับ โดยเฉพาะซุ้มระฆังเขาเนี่ย มีการบิ่นมีการยุบมีการแยกมีการเหี่ยวมีการยุบ หดลงมานะครับไม่มีตรงไหนที่เรียบตึงนะครับ ทุกอย่างนี้ดูแล้วเป็นธรรมชาติงาม งามแบบ ธรรมชาติ170 ปีนะครับ เมื่อเราดูด้านหน้าแล้วเราลองมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนี้ พ่อใหญ่มหานี้ให้คะแนนเต็มเท่ากับด้านหน้าเลยนะครับเพื่อนๆเวลาดูพระสมเด็จนะครับ เราดูองค์นี้สิครับเพื่อนๆเป็นไงครับ คลาสสิกเลยใช่ไหมครับเนี่ย ดูด้านหลังเขาสิครับ สุดที่จะบรรยายนะครับเพื่อนๆองค์นี้เพื่อนๆเห็นแล้วเป็นไงครับ เหมือนเปลือกหอยเลยนะครับเนี่ย เหมือนเปลือกหอยที่อยู่ตามริมชายหาดเลยนะครับ เนี่ยมีการยุบมีการแยกมีหลุมเล็กหลุมน้อยหลุมใหญ่สีแต่ละส่วนขององค์พระเนี่ยก็ไม่เท่ากันไม่เสมอกันเห็นไหมครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็ไม่เป็นคมสันนะครับนี่ เป็นมนทื่อเลยนะครับเนี่ยลึกแยกเห็นไหมครับ มีรอยยุบมีรอยแยกเนี่ยนะครับมีรอยยุบมีรอยแยกมีรอยแตกมีรอยบิ่นขึ้นเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยคือความงามที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ เราเห็นการยุบการแยกการแตกออกของเนื้อพระเนี่ย ดูแล้วมันเป็นธรรมชาตินะครับนี่เพื่อนๆดูสิครับ ไม่มีร่องรอยตรงไหนที่บ่งบอกว่าเป็นการเกิดขึ้นโดยฝีมือคนทำ เพราะเราแยกออกไงครับเพื่อนๆ คนทำเนี่ยมันก็ทำแค่เหมือนนะครับ จะทำมากี่ปีอย่างเขาบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เลียนแบบมาตั้งแต่50ปีที่แล้ว เลียนแบบมาตั้งแต่เมื่อ100ปีที่แล้ว คือในสมัยนั้นน่ะ ไม่จำเป็นต้องปลอมต้องเลียนแบบนะครับเพื่อนๆเพราะไม่มีการซื้อหาไม่มีการแขวนพระไม่มีการเก็บพระมาไว้ที่ตัวนะครับ ถ้ามีก็เก็บไว้บนหิ้งเจ้าพระคุณท่านให้มาก็วางไว้บนหิ้งบูชาที่หิ้งพระที่บ้านนะครับ แล้วทำมาท่านก็แจกนะครับไปวัดหาท่านท่านก็แจกนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องปลอมหรือเลียนแบบมาเพื่อหวังประโยชน์สิ่งอื่นใด ดังนั้นคนที่พูดบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยปลอมมาตั้งแต่สมัยสมเด็จแล้ว ตั้งแต่สมัย50ปีแล้วนี่คือพูดของกลุ่มคนที่ไร้สาระเป็นคำพูดของคนที่ไม่รู้จริงเป็นคำพูดของคนที่มากไปด้วยกิเลสมากไปด้วยความโลภ มากไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าเป็นตัณหาความอยากมันมากๆมาบังตา ของกลุ่มเซียนของกลุ่มค้าขายพระ จึงบอกว่าปลอมมาตั้งแต่สมัยพระคุณท่านแล้ว100ปีแล้ว50ปีแล้วอย่างนี้บาปนะครับพวกนี้บาปหนักบาปหนาเลยนะครับพวกนี้ มืดหน้าตามัวในสิ่ง ที่เกิดขึ้น กับ กองเงินกับตัวเงิน ที่ตัวเองมองเห็นเห็นไหมครับเนี่ย พวกนี้ จึงพูดไปด้วยข้อมูลที่ไม่เป็นจริง ดังนั้นเนี่ย การปลอมพระนี่จึงไม่จำเป็นนะครับจึงไม่จำเป็น ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาพูดอย่างนั้นเราก็มองออกสิครับทีเนี้ยเราใช่ไหมครับเพื่อนๆเราไม่ใช่เป็น คนที่ ไม่มีความรู้ การที่เพื่อนๆมาศึกษามาดูคลิปพระสมเด็จ มีพระสมเด็จที่คอในปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆเก่งเพื่อนๆมีองค์ความรู้ การที่เอาพระไปทอดไปหมักไปแช่ไปเวฟไปตากมาเนี่ย มันทำได้แค่เหมือนนะครับเพื่อนๆแค่เหมือนแต่มันไม่เหมือนเพื่อนๆต้องแยกออกจับรู้เลยเนี่ยองค์นี้แข็งกระด้างที่เพื่อนๆเดินผ่านแผงพระเนี่ย เพื่อนๆรู้เลยพ่อใหญ่มหาเชื่ออย่างนั้นรู้เลยว่าองค์นี้ ทำขึ้นมาขายไม่กี่บาทหรอกอย่างนี้ แต่ถ้าไปเจอองค์ที่มันบอกว่าโอ้โหเซียน ล้มเซียนเซียนหักปากกาเซียน อันนั้นก็มีนะครับมีแต่พวกเราไม่ได้ไปอยู่ในวงการพวกนั้นหรอกเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาเชื่ออย่างนั้น เพราะนั้นอ่ะเป็นบาป เป็นบาปบุญ ของเขาที่ทำมา จนถึงกับมีคำบอกว่า คนเซียนบางคนในตลาด พระบนห้างนะครับ สั่งทำพระองค์นี้มานะครับ แล้วก็ปล่อยเข้าสู่ตลาดในราคาที่ตัวเองต้องการ นะครับ ไม่นานวันหลังจากนั้นนะครับปรากฏว่า พระองค์นั้นน่ะกลับมาอยู่ในมือของตัวเองอีกครั้งหนึ่งโดยตัวเองไม่รู้นะครับเพื่อนๆแปลกไหมครับพระองค์นั้นน่ะ สมมติว่าตัวเองปล่อยไปในราคา10 ล้านอย่างนี้นะครับ เขาก็เอาไปใช้ ไม่นานหลังจากนั้น พระองค์นั้นผ่านการใช้มา สักระยะหนึ่ง แล้วกลับมาอยู่ในมือเซียนคนเดิมนะครับในราคาทวีคูณในราคา20 ล้านบาทนะครับ คือ ตัวเอง ก็ขาดทุนไปเยอะนะครับ เพราะไปเอาพระที่ตัวเองสั่งทำขึ้นมากับมือ กลับมาอยู่ในมือของตัวเองครั้งโดยที่ตัวเองลืมดูนะครับ หรือดูแล้วมันไม่เห็น หรือดูแล้วมันกิเลสมันบังตา เห็นไหมครับเรียกว่าเซียนหักปากกาเซียนบาปกรรมบุญโทษ ใครทำใครแสดง ใครก่ออะไรไว้ก็จะ สิ่งนั้นก็จะตามมา ไม่ วันนี้ก็วันหน้าหรือไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า สิ่งที่ตัวเองบอก พระสมเด็จแท้ๆเนี่ยเป็นสมเด็จปลอมก็เพราะว่าตัณหา กิเลสมากๆมาบังตา จึงปิดกั้นทางนิพพาน ทางบรรลุธรรม เห็นไหมครับ ถ้าเรามองพระสมเด็จเนี่ย เราต้องมองด้วยใจอันแยบยลนะครับเพื่อนๆพิจารณาเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุด นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าปลอม เจ๊เลียนแบบ อบ แช่หมักทอดเวฟมาเราก็รู้ว่าทำได้แค่เหมือนแต่มันไม่เหมือนนะครับ นี่คือด้าน หลังนะครับทีนี้เรามาดูด้านข้าง ด้านข้างท่านเป็นยังไงครับ ด้านข้างองค์นี้นะครับเป็นลักษณะข้างเรียบนะครับข้างสำเร็จเทมวลสารลงบล็อกพิมพ์แกะวางเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดูพื้นผิวพระนี่เขาก็ไม่เสมอกันนะครับองค์นี้เนื้อด้านในซุ้มระฆังนี่จะต่ำนะครับเพื่อนๆ ดูเนื้อสิครับนี่ เป็นลักษณะเทมวลสารแล้วแกะวางนะครับ เนื้อด้านในซุ้มระฆังนี่ต่ำเนื้อด้านนอกซุ้มระฆังนี้จะสูงนะครับนี่ อาจจะเป็นเพราะว่าการเทมวลสารนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนื้อด้าน ล่างนี่จะต่ำนี่นะครับเนื้อด้านบนนี่จะสูง เนื้อจะเยอะเนื้อจะหนานะครับ เนื้อด้านล่างนี่จะบางเห็นไหมครับเนี่ย ดูด้านข้างสิครับมีหลุมเทพผุดขึ้น ดูขอบของเนื้อพระที่มีการ แตกอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ เรากลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆเป็นยังไงครับดูแล้วองค์น้ำหมากถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ